รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าและความทันสมัยของเทคโนโลยีทำให้มนุษย์ต้องปรับตัวตาม การศึกษาก็เช่นกันที่ต้องปรับตัวให้ทันการใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อในการเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ถือเป็นตัวเร่งสำคัญที่ทำให้การเรียนการสอนผ่านระบบดิจิทัลเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นค่ะวันนี้รายการมองมุมใหม่ Five Focus เราก็จะมาพูดคุยกับนายวณิช อ่วมศรีประธานคณะทำงานพัฒนาสมรรถนะด้านดิจิทัลของผู้เรียนอาชีวศึกษากันค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะสถานศึกษาดิจิทัลนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับก็สืบเนื่องจากสังคมปัจจุบันนี้เป็นสังคมดิจิทัลนะฮะที่ก้าวเข้ามา
อืมค่ะ
แล้วก็นโยบายรัฐบาลในการที่จะพัฒนากำลังคนก็มุ่งเน้นพัฒนาคนให้เป็นไปตาม Thailand สี่จุดศูนย์ แล้วก็คนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็มีการเน้นย้ำในเรื่องของทักษะหรือสมรรถนะทางด้านดิจิทัลเป็นสำคัญนะ
อืม อ๋อค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางสภาการศึกษาให้ความสำคัญค่อนข้างมาก ก็มีการคุยกันในคณะกรรมการของสภาการศึกษา ก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการ แล้วก็คณะทำงานที่จะมาดำเนินการการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาสมรรถนะทางด้านดิจิทัลให้กับผู้เรียน ในเรื่องเบื้องต้นนี้ก็จะเน้นที่เด็กอาชีวะก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเด็กอาชีวะเนี่ยนอกจากจะมีทักษะที่เป็น digital citizen แล้วนะ ก็ยังต้องมีทางด้าน
ค่ะ
digital worker และอาจจะต่อยอดไปถึง
อืมค่ะ
digital leader เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมาเน้นที่อาชีวะ แล้วถ้าหากว่าทำอาชีวะออกมาเป็นรูปแบบที่ชัดเจนแล้วนี่ก็สามารถขยายผลไปสู่นักเรียนนักศึกษาสายสามัญที่สพทหรืออาจจะไปทางอวได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มุ่งเน้นที่จะทำอย่างไรให้เด็กอาชีวะทั้งประเทศเนี่ยมีสมรรถนะทางด้านดิจิทัลให้เป็นไปตามมาตรฐานของสากล แล้วก็อาจจะมีการพัฒนาสถานศึกษาที่เป็นต้นแบบขึ้นมาเป็นสถานศึกษาอาชีวศึกษาดิจิทัลขึ้นมา การดำเนินการเนี่ยเราเราก็มีการคัดเลือกสถานศึกษาที่มีความพร้อมก่อนนะครับในเบื้องต้นเราก็นำร่องสถานศึกษาสองแห่งด้วยกันนะครับก็คือที่วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีและเทคนิคเชียงใหม่
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ เพื่อที่จะเป็นต้นแบบก่อนนะครับ แล้วก็โดยโดยหลักการเนี่ยในการทำงานเนี่ยเราเราก็จะมีการวิเคราะห์ในระดับปวชหรือปวสนี่จะต้องมีสมรรถนะอะไรบ้างขนาดไหนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็มาวิเคราะห์หลักสูตรของเรานะครับ
อืม
แล้วก็มาหาตัวช่องว่างหรือแกปที่มันอาจจะต้องเติมเต็มอะไรเข้าไปจึงจะทำให้ เด็กอาชีวะไทยเนี่ยได้มาตรฐานสมรรถนะเป็นไปตามระดับสากลทางด้านดิจิทัลนะครับพอหลังจากนี้เราก็เอาแกปมาทำการพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มันต้องเร่งด่วน อาจจะต้องใช้วิธีการพัฒนาแบบระยะสั้นๆ โดยพัฒนาในเรื่องของโมดูลชุดการเรียนการสอนแบบระยะสั้น หรืออาจจะเป็นเกมนะฮะหรือเป็นทักษะการแข่งขันเพื่อพัฒนาสมรรถนะทางด้าน
อืม
ดิจิทัลนะครับและในสถานศึกษานี้เราก็ให้เริ่มที่แผนกวิชาที่มีความพร้อม หรือแผนกวิชาที่เป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาไปสู่
อืม
Thailand สี่จุดศูนย์ step ต่อไปสถานศึกษานั้นจะให้ขยายทั้งวิทยาลัย
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเด็กทุกสาขาวิชาทุกประเภทวิชาก็สามารถที่จะมีทักษะทางด้านดิจิทัลนี้ทั่วทั้งวิทยาลัยพอหลังจากทำทั้งวิทยาลัยได้ผลนะเราจะเอา pattern นี้นะครับหรือเป็นโมเดลเผยแพร่ไปทั่วทั้งประเทศ
ค่ะ
สำหรับสถานศึกษาอาชีวะทั้งรัฐและเอกชน ตอนนี้เราเราเรากำลังเร่งที่จะให้เร็วที่สุด เพราะว่าภาวะโลกอาชีพนะครับหรือการดำรงชีวิตที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้ทักษะหรือสมรรถนะทางด้านดิจิทัลเข้ามาค่อนข้างมากนะเกือบจะทุกทุกแทบจะทุกสาขาอาชีพเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเร่งเร่งด่วน
อืมค่ะ ค่ะ
นะโดยเป้าหมายนี้ก็จะต้องภายในปีหน้าหรือไม่เกินสองปีทุกอย่างจะต้องสามารถเสร็จเรียบร้อย
อืม ค่ะ
และ pattern นี้สามารถที่จะไปขยายผลในทุกระดับการศึกษาได้เลยครับ
ค่ะ
ผมมองแล้วนะครับว่าในวันนี้เนี่ยทั้งสภาการศึกษาด้วยก็มองตรงกันว่านอกจากทักษะทางด้านดิจิทัลนะครับรูปแบบนี้อาจจะไปพัฒนาในเรื่องของภาษาได้ด้วย
อืม
พัฒนาในเรื่องของทักษะการคิดวิเคราะห์ได้ด้วย
อืม
ถ้าหากว่าประสบความสำเร็จ อย่างน้อยสามสมรรถนะหลักๆ
ค่ะ
ซึ่งจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันหรือในการประกอบอาชีพนะจะทำให้เราได้พัฒนาหรือยกระดับความขีดความสามารถในการแข่งขันของเด็กไทยเราได้ในระดับสากลได้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คืออีกภารกิจหนึ่งของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ